วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูไม้เอ็นและความตึงที่ชายคู่ top สามของโลกเลือกใช้ว่ามีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ ใครว่านักกีฬาที่เราชอบไม่มีผลต่ออุปกรณ์ที่เราใช้ badminton ชายคู่ที่เก่งๆ ไม่ว่าเขาจะใช้ไม้อะไร ก็ดูรวดเร็ว แข็งแรง เท่ซะขนาดนี้ แล้วใครล่ะจะไม่อยากใช้ตาม ซึ่งคลิปนี้จะอ้างอิงจาก World Ranking ณ วันที่ สิบเอ็ด เดือน หก ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ Badminton World Federation หรือ BWF มีการอัปเดตคะแนนล่าสุด ทำให้อันดับโลกนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งใน ห้า ประเภทของการแข่งขัน เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ สาม ของโลกชายคู่จากประเทศอินเดีย Ranki Reddy และ Chirag Shetty ที่ล่าสุดก็เพิ่งมาแข่งขันในรายการ Toyota Thailand Open และก็สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ ไม้ที่ Satwik Sairaj Ranki Reddy ใช้ก็จะเป็น yonex Duora C Strike ที่มีน้ำหนัก สาม ยู ซึ่งไม้โมเดลนี้ yonex จะทำน้ำหนักออกมาแค่ สอง แบบก็คือ สาม ยู กับ สอง ยู นะครับ จะเป็นไม้ที่หนักเหมาะสำหรับผู้ชายที่แข็งแรงบ้าพลัง สเปคของไม้จะเป็นไม้ balance หรือ all around ถ้านำไปเทียบกับ astrox ร้อย แซด แซด ก็จะให้ feeling ในการตีที่นุ่มมือกว่า แต่ก็ยังคงความสามารถในการทำเกมบุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วน เอ็น ที่เจ้าตัวใช้ก็จะเป็น yonex bg80 โดยมีความตึงอยู่ที่ สามสิบสอง ปอนด์ ส่วน Chirag Shetty ชายหนุ่มสายฮาที่มีลีลาในการเต้นที่ไม่ธรรมดา อีกทั้งยังชอบสร้างสีสันในการแข่งขันได้เป็นอย่างดี จะใช้ไม้ของ yonex โมเดล Arcsaber สิบเอ็ด Pro ที่มีน้ำหนัก สาม ยู ขึ้น เอ็น bg80 แบบ สี่ ปม โดยจะมีความตึงอยู่ที่ สามสิบเอ็ดคูณสามสิบสาม ปอนด์ มาถึงกันที่ชายคู่อันดับที่ สอง ของโลกจากเดนมาร์ก Astrup และ Rasmussen ไม้ที่คิม Astrup ใช้ก็คือ li-ning bladex เก้าร้อย maxsun ไม้ speed ที่ผสมผสานเทคโนโลยี Swing Weight ที่ทำให้ลูกตบนั้นมีความรุนแรงที่มากกว่าไม้ speed รุ่นอื่นๆ ซึ่งไม้โมเดลนี้ก็เคยเป็นกระแสโด่งดังเช่นกัน ก่อนหน้าที่ li-ning จะปล่อย Halbertec เก้าพัน ออกมา ส่วน เอ็น ที่เจ้าตัวใช้ก็คือ li-ning Number One โดยมีความตึงอยู่ที่ สามสิบสอง ปอนด์ ส่วนทางด้าน Anders Skaarup Rasmussen ก็ใช้ไม้ของ li-ning เช่นเดียวกัน แต่จะเป็นโมเดล axforce หนึ่งร้อย qilin ซึ่งจะเป็นไม้ power สายบุกหัวหนักก้านแข็ง อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีระดับท็อป จึงให้ความรู้สึกที่นุ่มมือกว่าไม้ power ทั่วไปจากค่ายอื่นๆ อยู่พอตัวเลยทีเดียวครับ ส่วน เอ็น ที่เจ้าตัวใช้ก็จะเป็น li-ning Number One โดยมีความตึงอยู่ที่ สามสิบสี่ ปอนด์ เรามาดูกันที่ชายคู่อันดับที่ หนึ่ง จากประเทศจีน ขวัญใจของสาวๆ ทั่วโลกอย่าง liang weikeng และ wang chang ไม้ที่ liang weikeng ใช้ก็คือ yonex nanoflare พัน แซด น้ำหนัก สาม ยู โดย เอ็น ที่เจ้าตัวใช้ก็จะเป็น yonex exbolt หกสิบห้า ที่มีความตึงอยู่ที่ สามสิบคูณสามสิบสอง ปอนด์ ส่วนทางด้านคู่หูของเขา wang chang ชายหนุ่มที่มีสไตล์การเล่นอันแสนชาญฉลาด เรียกได้ว่า ไอ คิว ทะลุ สองร้อย กันเลยทีเดียว เวลาเล่น trick shot ทีไรแฟนของผมกรี๊ดแทบสลบ ส่วนไม้ที่ชาย ไอ คิว สองร้อย ของเราใช้ก็คือ yonex Arcsaber สิบเอ็ด น้ำหนัก สี่ ยู ขึ้น เอ็น bg80 ที่มีความตึงอยู่ที่ สามสิบคูณสามสิบสอง ปอนด์ ก่อนที่จะจบคลิปชายคู่กันในวันนี้ ผมก็ขอแทรกเกร็ดเล็กๆ ให้เพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับน้ำหนักของไม้ badminton โดยปกติแล้วไม้ของมือสมัครเล่นตีก๊วนที่พวกเราใช้กัน หรือไม้ที่แบรนด์ชั้นนำต่างๆ ผลิตออกมาวางขาย จะมีน้ำหนักมาตรฐานอยู่ที่ สี่ ยู หรือประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบสี่ กรัม สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้าสู่วงการ badminton ในช่วงแรกอาจจะสับสนว่าระหว่างไม้ที่มีน้ำหนัก สาม ยู สี่ ยู และ ห้า ยู อันไหนหนักกว่ากัน ง่ายๆเลยก็คือให้ดูที่ตัวเลขข้างหน้าของตัว U เอานะครับ เลขยิ่งน้อยน้ำหนักยิ่งมาก โดยไม้ที่มีน้ำหนัก สาม ยู จะมีน้ำหนักอยู่ที่ แปดสิบห้าถึงแปดสิบเก้า กรัม ส่วนไม้ ห้า ยู ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบเก้า กรัม ซึ่งก็หมายความว่าไม้ สาม ยู จะมีน้ำหนักมากกว่าไม้ สี่ ยู และไม้ ห้า ยู ก็จะเบากว่าไม้ สี่ ยู นั่นเองครับ ส่วนวิธีในการเลือกน้ำหนักของไม้ ส่วนตัวผมมองว่าให้เลือกจากน้ำหนักมาตรฐานก่อนที่ สี่ ยู จะ safe ที่สุดสำหรับผู้เล่นทั่วไป จากนั้นให้ลองเอาไม้ไปตีก๊วนแบบต่อเนื่องระยะเวลามากกว่า หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไป โดยใช้ร่างกายของเราเป็นตัววัดว่ามีอาการล้าเกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้าสำหรับผู้ชายที่แข็งแรงก็อาจจะขยับขึ้นไปใช้ไม้ที่มีน้ำหนัก สาม ยู ได้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของลูกบุกต่างๆ ส่วนทางด้านของผู้หญิงที่ตีต่อเนื่องหลายชั่วโมงแล้วเกิดอาการล้าก็อาจจะขยับไปใช้ไม้ ห้า ยู ที่มีน้ำหนักเบาลงเพื่อลดอาการเมื่อยล้าและบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาในภายหลัง ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกและได้สาระดีๆกลับไปบ้าง ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้อุปกรณ์แบดแบบเดียวกันกับที่นักกีฬาชายคู่ของเราใช้ ผมขอแนะนำว่าให้มาปรึกษาคุณอ้ำเจ้าของร้าน In badminton การันตีเลยครับว่าคุณจะได้รับคำแนะนำที่ดีอย่างแน่นอน เดี๋ยวผมจะแปะช่องทางการติดต่อของร้านไว้ให้ที่ด้านล่างของคลิปนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปตีแบดก่อน แล้วพบกันใหม่